อะไรฉี่
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมมาดีเลือดเหลือน้อยก็สู้
An ally has been defeated.
อืมหายไปซะ
You have defeated and been defeated.
อืมสวยตัวเปิด
Shut down.
เลนกลางระวังด้วย
แล้วมันอยู่นี่ป่ะ
You have defeated an enemy.
มาดิฉี่อะมาดิ
Enemy ultimate.
มาดิก็มาดิครับ
An ally has been defeated.
มาดิ มาลอง Allain กันหน่อยดีกว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รู้สึก
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เออผิดเลนผิดเลนผิดเลนขอโทษขอโทษ
สักวันหนึ่ง
มัวแต่ดู skill
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
skill
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ย่า
ฟันเข้าไป
ย่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อดีตเป็นเพียงความฝัน
บวกกับฉี่ไหวปะเนี่ย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่า
เฮ้ยฉี่ไม่กล้าบวกว่ะ
ย่า ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยฉี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่อนเกิน
ย่า
First blood.
เอาดิ
An enemy has been
เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
defeated.
เผาต้องออกเผาต้องออกเผาบวกไหวบวกกับฉี่ได้อยู่
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อืมคีร่าไหวปะนะ
เฮ้ยเสร็จฉันละ
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
อะไรนะ
An ally has been defeated.
อะไรนะนะ
ย่า เฮ้ย
คาตาบิน บวกกลางน้ำหรือไม่บวกกลางน้ำคือ อ๋อนี่ไม่ได้บวกกลางน้ำเมื่อกี้ไปฆ่าลิงมัน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โดนลาดมังกรด้วย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ย่า
อะไรฉี่
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
Enemy ultimate!
ฮ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ
อืมมาดีเลือดเหลือน้อยก็สู้โอเคเล่นเป็น
You have defeated an enemy!
ฮ่า
ละอืม เลือดน้อยใจร้อยเปอร์
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
จะบ้าละจ้า เฮ้ยฉี่ก็ฉี่เถอะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ออกเกาะออกเกาะออกเกาะ
Enemy onslaught!
ฮ่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง เสร็จฉันละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated!
อุ้ย เงย นี่ได้ไป
Your tower has been destroyed!
ได้ป้อมอยู่ได้ป้อมได้ป้อม
Your team has destroyed a tower!
ตาตาเจ้าหรือเปล่า ตาตู่ ไม่บนไปงานขนาดนั้นมั้ยนะหนุ่ม เอออันตีไม่มี
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อืม
บุกทะลวง
An enemy has been defeated.
โจมตี ป้อมศัตรูเลย
ไหวปะนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อุ้ ย
You have been defeated.
อยู่ที่เล่นแปลกๆจังวะ เฮ้ยลิงขึ้นไปบนลิงขึ้นไปบน
Enemy bloodbath.
ลิงไปหาหนุ่มอ่ะเดินเข้าป้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บุกมากไปหน่อย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
Your tower has been destroyed.
บุกทะลวง
โอไปห้าศูนย์แล้วเหรอ เกินไป
ย่า ไง
อุ้ยย่า
ไง ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า
Dragon has been defeated.
โดนปิดแล้วป่ะล่ะ
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
มาเราโดนเราโดดเหรอ
ฮ่า
An ally has been defeated.
อืมหายไปซะ
You have defeated an enemy.
อุ้ย
You have been defeated.
ปาดมาลอดปาดปาดปาด
Ultimate.
มีปาดดีวะ
Enemy double kill.
ไปดิเดินเข้าไปดิหนุ่มสวยดิ
An enemy has been defeated.
อืม สวยตัวเปิด
Shut down.
เลนกลางระวังด้วย
มันอยู่นี่ว่ะ
You have defeated an enemy.
มาดิฉี่อะมาดิ
Enemy ultimate.
มาดิก็มาดิครับอุ้ย
Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ย เล่นเป็นนะเนี่ยไอฮอน
ย่า
มาดิคีร่า
รวมตัว
มาช่วยดี
ไง ฮ่า
เอาหน่อยลงดาร์กนะเพื่อน
ด้วยกันก่อน ฮ่า ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
เอาละจ้า เฮ้ยเมื่อกี้สองหนึ่งก็เอาไหววะ ได้ดูป่ะได้ดูป่ะ เอ้ย <laughs> เฮ้ยมาหลอดมันมันไม่ช่วยยังไงไม่ช่วยไง
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Dragon and Slayer have evolved.
เล่นได้นะ
ลุยแล้วนะ
จับขาแล้ว ตาย
Onslaught.
หลัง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  ไม่รู้มัน
Shut down.
เอ้ย
An ally has been defeated.
ถอยมาถอยมาไม่ไม่ไม่ลิงลิงอยู่ซ้ายลิงอยู่ซ้าย
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
อืมก็บอกลิงอยู่ซ้าย ไม่มีอันติไม่มีอันติ รออันติอยู่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาแล้วมา มาดิ
อยู่ด้วยกันก่อน
มาดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ย
Enemy double kill.
จะตายอยู่แล้ว
Enemy.
ไอ
ลิงมาอยู่นี่ปะไหวเนี่ย
ฮ่า
จบบ้านใหญ่
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โอ้ยบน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 
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ตามอีกมาหลอกตามกูอีก
ฮ่า
ไม่ต้องตามกูหรอก
ย่า
เออ
ย่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เก็บไว้บนมา
ฮ่า
ดาเม
รวมตัว
จถ้าจะออกเฮ้ยล่าง ตายนะ
An ally has been defeated.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated.
ไหวปะนะไหว
An enemy has been defeated.
ก็ตาม
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
อะไรฉี จะเอาเหรอฉี
An ally has been defeated.
เริ่มเถอะแบบกลางดีกว่า
Enemy double kill.
เอ้ยหนุ่มอะไรมาน่ะไปหกตัวแล้วน่ะ
บุกทะลวง ย่า
โอ้โห
Dark Slayer has been defeated.
ไบโอมันเกิดแล้วอุ๊ย
อยู่ด้วยกันก่อน
มันกล้าเล่นขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
บุกทะลวง เสร็จฉันละ
Enemy ultimate.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ตายไปละ
Enemy onslaught.
ข้างบนนี้ ฮ่า
อืม
An enemy has been defeated.
ลิงมาทำไมก่อนเพิ่งตกกับน้อง
An enemy has been defeated.
ลิงลิงไปหานะลุง
An ally has been defeated.
ลิงไปหา
ฮ่า
Your tower has been destroyed.
ฮ่า ฮ่า
An ally has been defeated.
โอ้โห
เสร็จฉันละ ฮ่า ไง
An ally has been
มาดิ
อยู่ด้วยกันก่อน
defeated.
ตายซะลีโอ
You have defeated an enemy.
ใครจะมาใครจะมาลายต่อไป ท่านแน่อ๋อฉี่อะไรมึงเนี่ย
ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยแม่งมาสองในตัวว่ะเยอะไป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  ตาต้าละ
ย่า ฮ่า
Enemy Bloodbath. Enemy double kill.
ย่า
Enemy triple kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยมันไม่ใช่แล้วนุ่ม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
อุ้ยลิงได้หมดแล้วน่ะเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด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 
Legendary. Down.
หมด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 ผีแข็งแข็ง
An enemy has been defeated.
เอาเลยเลยเลยหมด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 
An ally has been defeated.
เอ้า
An enemy.
Prepare for the final battle.
ตายไปหกได้ยังไง
Your team has destroyed a tower.
ว่าโดนลาปะเนี่ย
ฮ่า อดีตเป็นเพียงความฝัน
ถอย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ไม่ตีไม่ตี รอนี่อยู่ขี่เข้ามา
บุกทะลวง
ขี่
An ally has been defeated.
Infinite Slayer has been defeated.
ยิงตาย
Defeated an enemy.
ช่วยได้แค่นั้นแหละ
Enemy double kill. Enemy triple kill.
อืม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตายคีล่าไม่รอดหรอก
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
โอ้โหโห โอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อุตส่าห์ได้จังหวะเล่น Allain แล้ว ถือว่าบวกได้
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper.